มาค่ะ ชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะ วันนี้เรามาดูกันกับคลิปความรักในเดือนมิถุนายนของคุณแบบนี้ คนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่กันนะคะ ชาวราศีสิงห์ความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตคนโสดเป็นไงบ้าง คนโสดค่ะ ชาวราศีสิงห์ นกว่าไพ่เนี่ยมันเด่นไปทางการวนเวียนกับ connection ที่เป็นคนเก่าๆในชีวิตคุณ ใช่ คือถ้าถามไพ่นกอ่ะมันเด่นไปทางแบบ การวนเวียนกับคนเก่าๆหรือวนเวียนกับ energy เก่าๆ คนโสด ก่อนหน้านี้คุณน่าจะไปวนเวียนกับคนเก่าหรืออาจจะมีคนเก่ามาวนเวียนกับคุณก็ได้ เราพูดในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ เดือนนี้ชาวราศีสิงห์ของเราจะมี choice มี option มีตัวเลือกในเรื่องความรักเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ทีนี้ชาวราศีสิงห์คุณอยู่ในสภาวะที่คุณไม่รู้ว่าคุณควรที่จะเลือกใครดี แต่นกบอกเลยว่าคุณจะต้องเลือก เพราะว่า คุณเลือกค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าไพ่นกขึ้นว่ายังไงมันจะต้องมีเหตุการณ์ให้คุณเลือกอยู่ดี ทีนี้โอกาสอื่นที่เข้ามาในชีวิตคุณเขาเป็นใครคะ คนนี้เนี่ยบางคนเขาอาจจะเป็นราศีเดียวกับคุณ หรืออาจจะมีธาตุไฟใน birth chart มีราศีสิงห์ใน birth chart นกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เขาผิดหวังแล้วก็เสียใจในเรื่องความรักในชีวิตเขามาแบบหนักมากๆ บางคนเขาเป็นคนไกลต่างที่ต่างถิ่น หรืออาจจะเป็นต่างชาติก็ได้ แล้วก็นกว่าคนคนนี้เขาเพิ่งจบหรือว่าเพิ่งแยกมากับใครสักคนหนึ่งในชีวิตเขา ทีนี้เรามาดูกันว่าในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์คุณจะเลือกใคร คือนกว่ามันไม่ได้เป็นการเลือกแบบที่จะกระโดดเข้าไปคบนะ แต่เลือกแบบคุยบ่อย สื่อสารบ่อย สม่ำเสมอบ่อย แล้วนกว่าคนที่ชาวราศีสิงห์เลือกอะค่ะ คุณจะเลือกแบบที่มันดีกับคุณในระยะยาว นกอยากรู้ว่าคุณจะเลือกใครคะ connection ใหม่ หรือว่า connection เก่า นกว่าคุณมีแนวโน้มที่จะเลือก connection ใหม่สูงมากเลย แต่ connection เก่าคุณก็ยังเลือกที่จะพูดคุยสื่อสาร balance แล้วก็ประคองเขาไว้ในชีวิต แต่อาจจะไม่ได้เลือกที่จะตัดสินใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ ทีนี้มาดูกัน outcome เป็นไงบ้างคะชาวราศีสิงห์ นกว่าสุดท้ายคุณเลือกอะแต่คุณจะไม่ได้เลือกโดยการพูดออกมาค่ะ แต่คุณจะเลือกโดยการกระทำนกว่าคุณจะเลือกโดยการ take action ของคุณ เลือกโดยรูปแบบของการอยู่กับใครแล้วคุณสบายใจคุณก็เลือกคนนั้น ทำไมคุณถึงเลือกคนใหม่ คือคุณไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์ใหม่เนี่ยมันจะ work หรือเปล่า หรือคุณไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์ใหม่เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า แต่ว่าบางคนคุณไปปรึกษาเพื่อนค่ะ แล้วเพื่อนคุณเชียร์ connection ใหม่มากกว่า connection เดิมหรือ connection เก่าที่วนกลับมา แล้วทำไมคุณถึงไม่เลือกคนเก่าอะคะ คือคุณมองเห็นแหละว่าความสัมพันธ์เนี้ยต่อให้ได้ไปกันต่อมันก็มีปัญหาในความสัมพันธ์กันอยู่ดี มันก็ไม่ work อยู่ดี แล้วคุณรู้นะว่าความสัมพันธ์เนี้ยสามารถคบได้หรือพัฒนาความสัมพันธ์ได้ แต่คุณเองก็รับรู้อยู่ดีค่ะว่าสุดท้ายแล้วมันจะไม่ work คนเก่าคุณเขาจะ hurt ไหมคะเนี่ย คือถามว่า hurt ไหม นกว่าเขาก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าสุดท้ายมันจะต้องจบแบบนี้ คือถามว่าผิดหวังไหมก็ผิดหวังเสียใจไหมก็เสียใจ แต่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายมันก็จะจบแบบนี้อยู่ดี ซึ่งถ้าถามนกอะนกว่าคุณเลือก connection ใหม่หรือเลือกโอกาสใหม่ในชีวิตในเรื่องความรักเพราะเพื่อน กัลยาณมิตรบริวารแล้วก็ connection ในชีวิตของคุณเป็นคนบอกว่าให้คุณเลือกคนนี้เถอะคนนี้ work กว่าลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขาเมษสิงห์ธนู มิถุนมีนกรกฎพิจิกไม่ก็ตุล เด็กๆอย่าทะเลาะกันลูก Choose your battle นกว่าคุณเลือก ตอนแรกนกคิดว่าคุณจะไม่เลือกเดือนนี้ แต่สรุปคุณเลือก และนกเห็นจริงๆว่าคุณเลือกแบบที่ มันก็เป็นสิ่งที่คุณ รู้สึกว่าคุณก็ต้องตัดสินใจที่จะเลือก ถ้าไม่เลือกมันก็มีความคาราคาซัง หรือไม่เลือกปัญหามันก็จะไม่จบสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Worth waiting for นกว่าเอาจริงๆคนใหม่อ่ะเขาน่าจะมีลักษณะหรือมีความเป็นเขาบางอย่างที่เป็นคุณลักษณะที่คุณรอคอย หรือเป็นคนในแบบที่คุณรอ ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลนะคะ W Y S House แล้วก็ L Love นกว่าคนเก่าคุณเนี่ย ที่เขาเดินออกไปเขามีทั้งความหนึ่งโมโห <laughs> สองมีทั้งความไม่พอใจคือมันก็มีแบบทุกอย่างที่ประเดประดังอะค่ะแต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่มันเป็นเพราะว่าเขาก็เข้าใจอยู่ดีว่าสุดท้ายมันจะจบแบบเดิม และในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะคนคุยไม่ชัดเจน ในเดือนนี้โอเคอ่ะโหนี่เราไม่ถามอดีตเลยเหรอ เอาเป็นว่าเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะแล้วก็มีปัญหากับคนที่คุณคุย ทีนี้เรามาอดีตกันค่ะความสัมพันธ์นี้ในอดีตเป็นยังไงบ้าง หนูว่ามันไปแบบระแวดระวังมาก เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เชื่อใจ 100% นะระวังนะระแวงนะแล้วก็บางคนมี mutual friend เพื่อนของเพื่อนกัลยาณมิตรของคนในชีวิตที่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สาเหตุที่ไปแบบระวังเพราะว่ามีใครบางคนที่ถือ choice ถือ option ทีนี้ในเดือนนี้คุณทะเลาะกัน ใช่แล้วนกบอกได้เลยว่าชาวราศีสิงห์จะเซ็งมาก เซ็งแบบเซ็งอะทีนี้มาดูกันนะคะคุณรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคุยคือมันเป็น vice versa เนาะมันสลับกันได้ คือคุณมีกำแพงกับคนนี้ค่ะ นกว่าคุณไม่พร้อมที่จะ trust เขาแล้วก็ไม่พร้อมที่จะ ไม่พร้อมที่จะเชื่อไม่พร้อมที่จะ trust คนคนนี้มันมีความเป็นเขาบางอย่างที่เป็น red flag เข้ามาให้คุณรู้สึกเอ๊ะหรือให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเขา เขารู้สึกไงคุณ คือคนคนนี้เขาก็ไปก่อนกับความสัมพันธ์นี้มันก็มีหลายๆอย่างแหละที่เขารู้สึกว่ามันยังไม่ work มีหลายๆอย่างที่เขารู้สึกว่ามันยังไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิดมันก็เลยทำให้เขาเปิด choice เปิด option เปิดตัวเลือกเปิดโอกาสในเรื่องความรักเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เปิดลู่ทางใหม่ๆให้กับตัวเองในเรื่องความรักและในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ เดือนนี้เขาก็ยังเป็นคนแบบเนี้ยเป็นคนที่ยังรักอิสระในชีวิตตัวเองเป็นคนที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองในเรื่องความรักเป็นคนแบบ enjoy กับ freedom หรือการให้อิสระในชีวิตของเขามากๆ แล้วคุณน่ะ คุณเริ่มไม่โอเคละแล้วคุณก็เริ่มประเมินข้อดีข้อเสียในความสัมพันธ์นี้แหละ แต่ทีเนี้ยเรื่องที่คุณทะเลาะกับเขาในเดือนนี้มันเป็นการเปิดใจพูดคุยหรือคุณน่าจะคอมเมนต์ความเป็นเขาบางอย่างก็คือบอกแหละว่าคุณไม่โอเคกับอะไรในตัวเขา ทีนี้เอาคำเป็นไงบ้างคะ ก็จบ <laughs> นกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบ เขาเป็นคนที่ รักแล้วก็เคารพในตัวเองมาก เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่คุณคอมเมนต์เขาอ่ะ เขาไม่ฟังอยู่แล้ว แล้วเขาก็รู้สึก toxic กับบทสนทนา แล้วก็รู้สึกไม่โอเคกับบทสนทนา คือนกว่าในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ทะเลาะกัน มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากัน ซึ่งเรื่องราวมันเกิดขึ้นไวมาก บางคนคุณอาจจะทะเลาะกันในเรื่องของความหนึ่งความเห็นแก่ตัวของเขา สองอาจจะมีเรื่องผลประโยชน์บางอย่าง หรือเรื่องเงินอะเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็เป็นได้ นกว่าเดือนนี้คุณปล่อยตัวเองแล้วชาวราศีสิงห์ให้เป็นอิสระกับความสัมพันธ์นี้ ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุล C ซีบ้ามาลาย W Y แล้วก็ F Fish Bar นะคะ Children บางคนมันเป็นรักต่างวัยอะหรือว่าคุณมีแกปหรือมีช่องว่าง มีช่วงว่างทางวัยในความสัมพันธ์อะไรเงี้ย ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณแม่เขา ธนู สิเอ้ยธนูพฤษภกันมังกร แล้วก็มังกร ขอดูไพ่สีขาวนะ คือน้องว่ามันเป็นอะไรที่เกินความคาดคิดของคุณมากๆเลยอะว่ามันจะมีปัญหากันในเดือนนี้น้องว่าตอนนี้ที่คุณมาฟังอยู่คุณก็คงงงว่าแบบ อะไรเราแค่คุยกันเราเป็นคนคุยกันเราจะทะเลาะกันได้ไงอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวรอดู นกก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะทะเลาะกันได้ยังไง แต่คุณรอดูในเดือนนี้ นกว่าทุกอย่างมันดูชัดมากๆ ไปกันต่อกับคนมีคู่ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คู่เนี่ย มีครอบครัวที่ไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้ ไม่แน่ใจว่าครอบครัวฝั่งคุณหรือครอบครัวฝั่งเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่ค่อยโอเคกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปแบบที่ plan อนาคตอะไรกันไม่ได้เลย เพราะว่าครอบครัวยังไม่ไฟเขียว ครอบครัวยังไม่ให้โอกาส หรือครอบครัวยังรู้สึกว่ายังไม่ work และในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะชาวราศีสิงห์ จริงๆเดือนนี้คุณกับคู่อะค่ะ ไม่ได้ทะเลาะกันนะ แต่นกรู้สึกว่า เดือนนี้ความหวานมันไม่ค่อยมี ความจืดจางมันเยอะมากขึ้น แล้วมันก็ มีสภาวะของความไม่มั่นใจที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ แล้วมันก็จะเกิดขึ้นในฝั่งของชาวราศีสิงห์ด้วย คุณรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณ คือมันเป็น vice versa กันได้เนาะทุกคน มันสลับกันได้นะเหมือนที่นกเคยบอก คือคุณผูกพันนะกับความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณก็ทุ่มเทค่ะ แล้วคุณก็ทำงานหนักกับความสัมพันธ์นี้ แต่มันก็มีหลาย ๆ อย่างในความเป็นเขาที่คนในบ้านและครอบครัวหรือคนในชีวิตคุณไม่ไฟเขียวเลย ไม่โอเคเลย แล้วคุณแล้วเขาล่ะคะ รู้สึกไงคุณ เขาก็พยายามอะ พยายามจริงๆ ทั้งๆที่หลายๆครั้งเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาเริ่มไม่เป็นตัวเองละ แล้วมันก็เริ่มไม่ใช่เขาละ แต่เขาก็พยายามอยู่ดีค่ะในการที่จะทำมันออกมาให้ดีที่สุด หรือทำมันออกมาให้โอเคที่สุด ในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ คือนกว่าฝั่งเขาไม่รู้อะไรเลย ฝั่งเขาไม่รู้เลยว่าคุณอยากจะเลิกแล้ว หรือคุณอยากที่จะไปข้างหน้าแล้ว หรือคุณอยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว ฝั่งเขาไม่รู้อะไรเลยค่ะ แล้วก็จริงๆสิ่งที่เขารู้แค่ความสัมพันธ์มันดูเหนื่อยๆ มันดูไม่ค่อย take care ไม่ค่อยเอาใจกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แต่นกว่าสิ่งที่แสดงออกชัดคือชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะไปโฟกัสกับชีวิตตัวเองมากขึ้น โฟกัสกับเพื่อนฝูง โฟกัสกับครอบครัว โฟกัสกับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็โฟกัสกับเรื่องความรักหรือโฟกัสกับเรื่องคู่น้อยลง คือมันก็คงเป็นวิธีการในการ fade ของคุณ outcome เป็นไงบ้างคะ <sighs> ชาวราศีสิงห์ นกว่าทุกอย่างมันสะสม แล้วต่อให้คุณรักเขาแค่ไหนอะค่ะ คนในชีวิตคุณอะ ไม่โอเคอะมันก็มองไม่เห็นอนาคตอยู่ดี คุณรู้อยู่ดีว่าวันหนึ่งคุณกับเขาอาจจะไม่ได้ไปต่อ แต่แค่มันยังไม่ใช่เดือนนี้ แล้วก็ยังไม่ใช่เวลานี้ แต่ว่าหลายๆอย่างในความรู้สึกคุณเหมือนคุณก็เตรียมใจหรือทำใจมาประมาณหนึ่งแล้ว ลัคนา ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาอาจจะเป็นคนผิวสว่างกับคุณ นั้นนกว่าอุปสรรคมันชัดมากๆ แล้วก็ช่วงเวลานี้มันไม่ enjoy ละ มันไม่สนุกละ ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลนะคะ N Norway W Y แล้วก็ G Girlfriend นกว่าคุณพยายามไปโฟกัสกับชีวิตตัวเอง พยายามทำตัวเองให้สดใส พยายามทำตัวเองให้แบบร่าเริงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่คุณจะเตรียมละ เตรียมที่จะไปละ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณแม่เขาเมษกรกฎแล้วก็สิงห์ ใช่ not show the true feeling คุณไม่โชว์เลยค่ะ คุณไม่แสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริง คุณไม่แสดงออก อะไรเลยให้เขารับรู้ นกว่ามันแอบแบบ คือถ้าในมุมนก นกว่ามันแอบใจร้ายประมาณหนึ่ง เพราะว่าสุดท้ายแล้วอีกคนนึงควรได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ เผื่อเขาจะเปลี่ยนมันให้ดีขึ้น หรือเผื่อเขาจะเปลี่ยน vibe อะไรต่างๆให้ดีขึ้นอะไรเงี้ย เพราะนกก็ยังเห็นว่า คุณอย่าเป็นคนเดียวที่ตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้เลย สุดท้ายแล้วถ้าคุณเป็นคู่กัน แล้วคุณยังรักเขาก็ให้โอกาสเขาในการได้คิดได้ตัดสินใจร่วมไปกับคุณด้วย วันนี้นกลาไปก่อน ก็เดี๋ยวเราเจอกันในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ